สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน และชาวลัคนามีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ จะเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนเมษายนปี 2568 ของชาวราศีมีนนะชาวธาตุน้ำที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนโดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะ สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ เพราะว่าดวงจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดือนเมษายนนี้นะชาวราศีมีน จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย King of Pentacles 6ถ้วยนะคะ Ace of Swords 7เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ 8ถ้วย Judgment Hermit 4ไม้เท้า สั้นนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆแล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศให้อีกหนึ่งใบนะคะ Joy ถือว่าเป็นดวงชะตานะ ดวงแห่งมหาโชค มหาลาภเลยก็ได้นะคะนะ King of Pentacles เรื่องเงินเงินทองทอง ดูจะโดดเด่นดีมากๆ หวังเงินอะไรไว้นะก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ หวังเงินได้เงินนะ หวังทองได้ทอง หรือหวังความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ก็จะสมหวังนะ ดังที่ใจปรารถนากันเลยนะคะนะ เรื่องของการทำงานที่จะ ทำให้มีรายได้นะเพิ่มขึ้น อาจจะด้วยได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น มันก็พลอยจะทำให้มีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นด้วย มีการขยับขยายเติบโตนะ มันก็จะทำให้นำมาซึ่งเงินทองหลั่งไหลเข้ามาดั่งสายน้ำกันเลยนะคะนะถือว่ามีดวงเศรษฐีเลยก็ได้นะสำหรับชาวราศีมีน มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรืออาจจะรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้นะคะนะถือว่าโดดเด่นมากๆเลย ดวงการเงินนี่พุ่งแรงสุดๆแต่ก็อย่าเหลิงนะกับคำทำนายของอาจารย์มากเกินไปนะคะ เพียงแต่ว่านะถ้าดวงเราขึ้นทำอะไรก็ดูจะราบรื่นหาเงินได้มากขึ้น เราก็ต้องเร่งกอบโกยนะเร่งขยันเข้าไว้นะคะนะยิ่งขยันก็จะยิ่งรวย แต่ถ้าในยามที่เรารู้สึกท้อทำอะไรติดขัดนะก็อย่าหมดกำลังใจชีวิตมันก็จะมีขึ้นมีลงอย่างนี้เสมอไปนะคะนะก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับไปเคลียร์นะปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆอาจจะเป็นปัญหาคาราคาซังที่มันอาจจะติดค้างมานานนะคะนะคุณก็สามารถไปสะสางนะ จัดการนะสิ่งนั้นให้จบสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มีเรื่องให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่บ้างนะมีปัญหาอุปสรรคให้คุณต้องเผชิญนะอยู่เรื่อยๆแต่เนี่ยมันเหมือนคุณอยู่เหนือปัญหานะคะ ปัญหาจะหนักจะเบาแค่ไหนนะคุณก็สามารถจัดการได้นะคะ เอาตัวรอดได้ สามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ ทุกๆเรื่องราวทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี มันเหมือนเป็นโอกาสอะที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยต้องใช้ความกล้าหาญใช้ความเด็ดขาดนะก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะนะก็จะมีความ มุ่งมั่นตั้งใจหรือมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นด้วย เป็นช่วงที่คุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยกล้าทำมาก่อนก็ได้นะคะนะมีความคิดที่โดดเด่นนะสามารถที่จะคิดนอกกรอบได้ ชีวิตมันเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจกับบางเรื่องราวนะแต่คุณก็สามารถที่จะปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างได้นั่นเองนะคะเนี่ยเรื่องของการเงินนะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงกอบโกยเงินนะกอบโกยความสำเร็จ ถ้าคุณทำอะไรอยู่นะคะนะก็ถึงคราวละนะที่ความสำเร็จนะหรือสิ่งนั้นมันจะกำลังสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวคุณมากๆเลยนะคะ หรือถ้าคุณทำเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะคะ พืชไร่พืชสวนเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงที่คุณจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนที่ดี มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะนะต้อง ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะต้องทำงานหนักขึ้นแต่ผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยมันคือความสำเร็จอ่ะมันคือเงินที่มันกองอยู่ตรงหน้านะคะนะเป็นช่วงที่คุณจะได้ไขว่คว้านะสิ่งดีๆไขว่คว้าเงินนะคะหรือได้ครอบครองสิ่งล้ำค่านะได้ครอบครองสิ่งที่มันเป็นสิริมงคลนะสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงระยะเวลานี้เลยนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดูจะช่วยเหลือคุ้มครองดูแลคุณดีมากๆเลยนะคะก็ขอให้กระทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะกันคนไม่ดีไม่ให้ทำอะไรคุณได้นะคะศัตรูหมู่มารก็จะแพ้ภัยไปเองนะการกระทำความดีอย่างน้อยก็เหมือนมีเกาะแห่งความดีเกาะบางๆนะคะที่คอยป้องกันนะสิ่งไม่ดีต่างๆไม่ให้สามารถทำอะไรคุณได้นะคะก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะคะไปไหว้พระนะคะนะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็จะเป็นการได้สร้างบุญสร้างบารมีนะคะแบ่งเงินทำบุญบ้างนะก็จะทำให้เหมือนได้เป็นการสะสมแต้มบุญนะคะทำให้เวลาคุณทำอะไรมันก็จะดูราบรื่นขึ้นหรือมีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจให้เราได้เจอหนทางชีวิตที่ดีขึ้นนะชีวิตก้าวหน้าเติบโตเจออะไรก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดายนะคะเนี่ยมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะไพ่ Judgment นะคะหากก่อนหน้านี้นะคุณกระทำการ ทำแต่เรื่องดีๆไว้นะคะเนี่ยตอนนี้ผลบุญต่างๆอานิสงส์ผลบุญหรือผลของการกระทำมันกำลังจะส่งผลดีกับคุณแล้วหากตอนนี้คุณกำลังรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังกับการใช้ชีวิตนะก็ขอให้เข้มแข็งเข้าไว้เชื่อเลยว่านะคุณกำลังจะหลุดพ้นนะเรื่องแย่ๆหลุดพ้นจากวิบากกรรมนะแล้วก็จะได้พบกับสิ่งดีๆคนดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะเนี่ยกำลังออกจากสิ่งที่มันไม่ดีละนะอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายมันก็จะมลายหายไปและคุณกำลังก้าวไปสู่สิ่งที่มันดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะได้เรียนรู้ในสิ่งที่มันท้าทายขึ้นยากขึ้นก็จะ ทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองหรือคุณเจอปัญหาอะไรชีวิตมีอุปสรรคอะไรก็เหมือนจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาดีมากๆนะคะเนี่ยมาคอยชี้แนะเรานะมาคอยให้คำปรึกษานะหรืออาจจะมีผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณอยู่ก็ได้นะคะมีปัญหาอะไรนะก็สามารถที่จะเข้าหานะคนรอบตัวนะก็จะคอย support คุณดีมากๆหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะปลีกวิเวกนะคะอยู่คนเดียวอยากจะใช้สมาธินะอยู่กับ ธรรมชาติก็ได้นะคะบางคนอาจจะปลีกวิเวกไปเที่ยวนะคะไปรับพลังบวกไปทำในสิ่งที่มันเป็นความต้องการนะ กับใจของคุณก็ได้นะคะนะบางคนอาจจะไปทำบุญปฏิบัติธรรมนะคะนะทำสิ่งที่มันเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณก็ได้นะชีวิตของคุณมันเหมือนจะมั่นคงขึ้นนะคะเนี่ยสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะเป็นเดือนที่ อย่างน้อยๆมันต้องมีอะไรดีสักอย่างหนึ่งแหละนะคะเรื่องการงานก็จะมีความลงตัวนะอยู่ตัวมั่นคงขึ้นนะคะเรื่องของการเงินก็ดูจะฟื้นตัวนะดีมากยิ่งขึ้นมีเรื่องให้ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนะมีเรื่องน่ายินดีนะคะเรื่องปิติยินดีต่างๆที่มันจะเข้ามาหาเราในช่วงเวลานี้นะไพ่สันนะคะแสงสว่างแห่งความสำเร็จแสงสว่างแห่งความหวังความสดใสชีวิตของคุณมันเหมือนจะสดใสขึ้นนะมีความสุขขึ้นนะคะนะเรื่องไม่ละเรื่องดีๆต่างๆนะคะมันก็จะเข้ามาหาเราในช่วงระยะเวลานี้นะถือว่าเป็นดวงชะตาที่ พุ่งแรงดีมากๆนะคะนะเหมือนกราฟชีวิตมันเริ่มที่จะดีขึ้นนะจากที่แย่ๆอยู่มันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะดังนั้นนะเราก็ต้องพยายามขยันนะคะมีความมุมานะนะมีเป้าหมายอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จนะคะอย่าละความพยายามอย่าทิ้งเป้าหมายนะแม้เส้นทางของเรามันอาจจะดูติดขัดบ้างนะดูขรุขระบ้างแต่ถ้า คุณใจสู้สักอย่างนะคะเนี่ยความสำเร็จมากมายเงินทองต่างๆมันก็จะเป็นของคุณได้นะคะและนี่ก็เป็นดวงโดยภาพรวมนะของ ชาวราศีมีนนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องของการงานนะกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ งานช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง4ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ใบพิเศษ Hierophant 2เหรียญนะคะ แล้วก็อัศวินดาบการทำงานช่วงนี้นะไพ่สื่อให้คุณต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบนะคะบางทีงานเยอะเราอาจจะเผลอนะคะทำงานแบบเร่งรีบเกินไปมันก็อาจจะ มีปัญหานะหรืองานอาจจะผิดพลาดได้นะต้องระมัดระวังถ้ามีงานเข้ามาก็ขอให้จัดลำดับความสำคัญ ของงานให้ดีงานไหนสำคัญแล้วก็หยิบมาทำก่อนนะคะค่อยๆทำค่อยๆคิดแล้วก็ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะส่งงานต่อนะเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะคะหรือการทำงานมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้อย่างใจบ้างนะเราก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีนะหรือทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่มันเป็นธรรมดาของการทำงานอยู่แล้วที่ต้องมีการโต้เถียงกันนะมีเรื่องของความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันนะคะก็พยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีคุยด้วยเหตุผลนะรับฟัง ความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน หรือถ้าคุณเป็นหัวหน้าก็ขอให้รับฟังความคิดเห็นของลูกน้องบ้างนะคะนะก็จะทำให้การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มประสบความสำเร็จดีมากๆ มีโอกาสที่คุณจะได้กลับไปทำงานในลักษณะเดิมๆบางทีคุณอาจจะถูกดึงตัวไปทำงานอีกที่หนึ่งนะคะนะพอจบโปรเจกต์แล้วคุณก็กลับมาทำงานเดิมของคุณงานแผนกเดิมของคุณก็ได้ หรืออาจจะใช้ความรู้เก่าๆนะคะที่คุณอาจจะไม่ได้อาจใช้นานแล้วอาจจะมีการปัดฝุ่นนะเอามาทำใหม่ความรู้เก่าๆทักษะเดิมๆอาจจะถูกนำกลับมาใช้ในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะนะใครที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นคนที่ให้ความรู้ต่างๆนะคะนะก็จะได้รับคำชื่นชมชื่นชอบนะหรือ ก็จะอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องของงานเพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ต้องใช้ทักษะฝีมือนะให้อย่างเต็มที่ก็เชื่อเลยว่านะคุณก็จะมีผลงานที่ดีแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะบางท่านอาจจะรู้สึกเบื่อนะคะกับงานคือความเบื่อนะความหมดพลังหมด passion เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะนะวันนี้ไม่อยากทำงานเลยหรือบางวันก็ขยันซะจนแบบดูเวอร์มากนะคะมันก็มีหลากหลายอารมณ์แหละนะแต่ถ้าเรารู้สึกเบื่อเมื่อไหร่ก็พยายาม คิดถึงเป้าหมายนะคะของเราไว้นะคิดถึงเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้นะคะแล้วก็บางคนถ้ามีหนี้สินนี่ก็อาจจะคิดถึงหนี้สินนะคะนะก็มันเหมือนกับว่าเราต้องมีเป้าหมายชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นการได้สร้างพลังใจนะสร้างพลังบวกทำให้เรามีแรงฮึดสู้ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะบางคนทำงานเพื่อเก็บเงินไว้ซื้อบ้านนะคะซื้อทรัพย์สินนะถ้าเรามีเป้าหมายที่มันชัดเจนมันก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณทำงานมากเกินไปอาจจะผ่อนคลายสมองด้วยการไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะจดจ่อกับงานมากเกินมันอาจจะเครียดอาจจะเบื่อถ้าเราไปทำอะไรใหม่ๆหรือไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อน มันก็อาจจะสร้างความตื่นเต้นนะสร้างความท้าทายมันก็เป็นการกระตุ้นนะให้เราอยากที่จะทำงานได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่สื่อให้เราหมั่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในที่ทำงานหรือถ้าทำกิจการร้านค้าก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำร้านนะคะหรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างนะเพื่อเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลสร้างพลังบวกต่างๆสร้างพลังงานด้านดีให้เกิดขึ้นนะเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเปิดทางนะให้เราทำอะไรก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะทำอะไรก็จะไม่ติดขัดนะเรื่องของการทำงานช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์เพิ่มความละเอียดรอบคอบนะคะแล้วก็พยายามเติมไฟเติมพลังให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะการทำงานมันก็จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการเงินนะกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ ว้าว Page of Pentacles การเงินของคุณในเดือนนี้ ดีขึ้นจริงๆด้วยนะคะ 6 ไม้เท้า Page of Swords King of Wands 6 เหรียญนะคะ จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะจากหลากหลายช่องทางกันเลยนะคะ หรือมีโชคมีลาภนะคะ อาจจะไม่เยอะมากนะ แต่ถ้าเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานนะ ก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโต แต่ถ้าเงินที่มันได้มาแบบฟุกๆนะคะ หรือได้มาจากการเสี่ยงโชคเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเหมือนทุกขลาภก็ได้นะ ดังนั้นนะคะนะรายได้ที่มันมาจากการทำงานของเรานี่แหละดูมั่นคงมากกว่า บางท่านอาจจะมีการนำเงินไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมไปทำในสิ่งต่างๆ ที่มันจะก่อเกิดผลกำไรก่อเกิดผลประโยชน์ที่ดีในอนาคตนะคะ แต่การจะลงทุนทำอะไรก็ตาม อยากจะให้วางแผนให้รอบคอบนะ ยิ่งถ้าเป็นการใช้เงินจำนวนเยอะนะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดีนะทำในสิ่งที่เรามีความรู้มีประสบการณ์ หรือสิ่งที่เราอาจจะมีความชอบส่วนตัว มันก็จะทำให้เราทำผลงานออกมาได้ดี แล้วก็จะมีเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับลูกหลานนะคะ เกี่ยวกับบุตรบริวารนะค่อนข้างเยอะนะ ค่าเล่าเรียนต่างๆ ค่าใช้จ่ายภายในบ้านมันก็อาจจะค่อนข้างจุกจิกอยู่พอสมควร แต่ด้วยเดือนนี้การเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นนะ เรื่องการเงินนี่ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ มีใช้จ่ายคล่องมือเลยทีเดียว แต่ก็อย่าชะล่าใจนะ ยังคงต้องประหยัดใช้ประหยัดจ่ายอยู่เหมือนเดิมนะคะ อย่าเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัว เพราะเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาการเงินได้นะ เงินหามาได้ มันก็มีโอกาสหมดได้ ถ้าเราไม่รู้จักวางแผนการเงินให้ดีนะคะเนี่ยเงินส่วนมากมันก็มาจากความสำเร็จนะคะ จากการทำงาน เหมือนกับว่าคุณจะได้เงินจากการทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันสำเร็จปิดจ็อบปิดงานปิดโปรเจกต์ได้ มันก็จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาให้ได้ใช้จ่ายกันหรืออาจจะมีเงินมาลงทุนในสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะนั้นเนี่ยจะได้เงินจากการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ เงินจากเป็นเงินรางวัลก็ได้นะคะเนี่ยเงินแห่งการชัยชนะ คุณอาจจะไปแข่งขันนะการทำงานแข่งขันแสดงผลงานอะไรต่างๆนะคะ ผลงานความสามารถของคุณนี่แหละ ที่จะนำพาเงินนะนำพารายได้มากมายเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็แบ่งเงินนะคะไปทำบุญนะช่วยเหลือคนอื่นบ้าง แต่ก็ช่วยในรูปแบบที่ไม่ทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ บางทีการช่วยเหลือคนอื่นนะมันไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเสมอไป เราอาจจะให้โอกาสก็ได้นะให้ความรู้ให้ช่องทางในการทำเงินกับผู้ยากไร้ต่างๆ ให้เขาได้สามารถสร้างชีวิตช่วยตัวเองได้นะคะนะก็มาสามารถที่จะช่วยเหลือได้หลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ ถ้าใครมาหยิบยืมเงินนะก็ขอให้ปฏิเสธจะดีกว่าเพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คืนเหมือนกันนะถ้าช่วยเหลือใครก็ตามนะก็เซฟนะ ตัวเองด้วยนะคะมิฉะนั้นตัวคุณอาจจะเดือดร้อนเองก็ได้นะต้องระมัดระวังนะคะเงินหามาได้ก็จริงนะเราก็ต้องไม่ประมาทกับการใช้จ่ายเงินด้วยแบ่งเงินเก็บออมเอาไว้บ้างนะคะเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน มาดูเรื่องของความรักนะคะสำหรับ คนมีคู่ Emperor 5 ดาบนะคะ2ถ้วย Queen of Cups Magician นะคะช่วงนี้คู่รักนะอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะในบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือต่างคนก็ต่างอีโก้สูงไม่มีใครยอมใครมันเหมือนมีประเด็นหรือมีเรื่องให้ต้องขัดใจกันอยู่เรื่อยๆนะคะมันก็ต้องมีบ้างแหละนะคู่รักกันมันก็เหมือนลิ้นกับฟันอาจจะมีไม่เข้าใจกันงอนกันมีความน้อยอกน้อยใจ ถ้ารีบเคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุดมันก็ทำให้ปัญหาไม่บานปลายนะคะมีอะไรไม่เข้าใจกันนะรีบปรับความเข้าใจรีบคุยกันเลยก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะนะเหมือนกับว่าต้องหันหน้ามาคุยกันมาเจรจากันนะคะมันก็จะทำให้ความรักเนี่ยสามารถไปต่อกันได้หรือช่วงนี้นะคุณสองคนอาจจะต้องหาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะอาจจะพากันไปทำบุญก็ได้นะไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อเป็นการได้กระชับความรักความสัมพันธ์นะช่วงนี้บางคู่อาจจะดูห่างเหินกันด้วยงานหรือด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆที่อาจจะ ละเลยการดูแลเอาใจใส่กันไปบ้างนะคะก็ต้องเพิ่มความใส่ใจนะดูแลกันบางทีความรักอ่ะมัน คนจะรักกันนะความรักมันก็ไม่ใช่อย่างเดียวนะคะมันต้องมีความเอาอกเอาใจกันด้วยนะใส่ใจกันแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะก็อย่ามองข้ามนะคะอย่างน้อยๆนะก็จะทำให้ความรักมันดูสดใสแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูความรักของคนโสดนะคะ ความรักของคนโสดในช่วงนี้ ว้าวมีเกณฑ์หายโสดนะคะ Ace of Cups ใบแรกถือว่าดีมากๆ6ดาบนะคะ โอ้สองใบ Justice 5เหรียญนะคะ5ถ้วยเรื่องความรักนะคะเนี่ยมันเหมือน มีการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆนะคะอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่นะบางคนอาจจะเพิ่งอกหักเสียใจนะคะ เจอความรักที่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็เหมือนมีคนนะเข้ามาเยียวยาจิตใจเข้ามาดามหัวใจโดยทันทีนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมมีใครนะยังไม่สามารถที่จะทำใจได้ อาจจะต้อง พักนะพักหัวใจไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดใจนะมันก็ไม่สายนะคะเนี่ยแต่เรื่องของความรักอะมันก็ไม่ได้ห่างหายนะไปไหนไกลเลยนะเหมือนคุณหนีมันก็ยิ่งเจอนะคะนั้นยังไงซะเรื่องความรักมันก็จะยังอยู่กับคุณไปเรื่อยๆก็มีโอกาสได้พบรักนะกับคนในที่ทำงานกับคนที่เราเคยรู้จักนะคะนะอาจจะเป็นคนที่เราติดต่อประสานงานด้วยบ่อยๆหรืออาจจะเจอกันจากการใช้สื่อออนไลน์ก็ได้แต่ถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ต้องระมัดระวังด้วยบางคนอาจจะไม่ได้เคยเจอตัวจริงกันเลยนะคะนะก็มีสติด้วยนะ ค่อยๆดูกันไปศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปเวลานี่แหละที่จะช่วยคัดสรรคนที่ใช่คนที่ดีให้อยู่กับเราได้นะคะก็อย่าใจร้อนนะกับเรื่องของความรักยังไงซะนะก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักที่ดีในช่วงระยะเวลานี้นะถ้าเราไม่ใจร้อนไปสักก่อนนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายเรื่องของสุขภาพ2ไม้เท้า Temperance นะคะ สองไพ่นะคะ โอเค1ไม้เท้า เรื่องสุขภาพนะคะก็ระวังเรื่องของหูนะคะอาจจะมีปัญหา หูอื้อนะคะหรือนะคะน้ำในหูไม่เท่ากันนะก็ระมัดระวังด้วย แล้วก็ระวังเรื่องของภูมิแพ้ต่างๆนะคะช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนอาจจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนฤดูด้วยนะต้องระมัดระวังนะคะอาจจะ ดูแลตัวเองไปออกกำลังกายบ้างนะทานอาหารที่มันมีประโยชน์ที่มันจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นมันก็จะทำให้นะร่างกายเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ระวังโรคที่มาจากการทำงานออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดเอวนะบางคนอาจจะทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำไม่ค่อยได้พักผ่อนมันก็จะทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย นอนน้อยนะคะหรือบางทีอาจจะมีอาการง่วงนะนอนในช่วงเวลาทำงานอันนี้ก็อาจจะทำให้การทำงานมีปัญหาได้นะต้องระมัดระวังด้วยโรคที่มาจากการทำงานนะคะนะก็หลายคนก็เป็นกันเลย แล้วก็ระวังโรคติดต่อต่างๆด้วยนะคะนะเวลาที่ทานอาหารนะหรือเราไปในที่สาธารณะถ้าจะให้ดีก็อาจจะใช้ช้อนกลางนะคะใช้ของที่มันเป็นส่วนกลางอย่าไปใช้ของที่มันร่วมกันนะเดี๋ยวมันจะอาจจะติดต่อกันได้นะคะสมัยนี้โรคภัยไข้เจ็บมันมีเยอะนะคะมันจะมีโรคใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะเราก็ต้องพยายามดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเราด้วยโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าร่างกายแข็งแรงดีเพียงแต่ว่าต้องหันมาใส่ใจสุขภาพของตัวคุณด้วยนะคะและนี่ก็คือดวงชะตานะของชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายนปี 2568 นะคะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาpayakorn ก็สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ